การทดลองที่ 3 นะคะ เป็นการทดลองการ denature หรือว่าการเสียสภาพของน้ำลาย ก็คือเราจะมีหลอดทดลอง 2 หลอดนะคะ ทั้ง 2 หลอดเราจะใส่น้ำแป้งและ buffer pH 7 ทั้งคู่ แต่ว่าสิ่งที่ต่างกันก็คือหลอดที่ 1 จะใช้น้ำลายที่ยังไม่ได้เอาไปทำอะไรนะคะ เหมือนเดิมเหมือนการทดลองที่ผ่านมา และหลอดที่ 2 เราจะใช้น้ำลายที่ผ่านการต้มแล้วนะคะ ก็คือเป็นทำให้โปรตีนเสียสภาพนั่นเองค่ะ ลองมาลองการทำการทดลองกันเลยนะคะ ใส่น้ำแป้ง ใส่ buffer pH 7 อย่างละ 1 มิลลิลิตรนะคะ และใส่น้ำลายที่ยังไม่ได้ต้มที่หลอดที่ 1 และน้ำลายที่ต้มแล้วที่หลอดที่ 2 นะคะ แล้วก็เขย่าให้เข้ากันค่ะ และนำหลอดทดลองที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เข้าไปวางไว้ที่อุณหภูมิ 37 องศาเซลเซียสค่ะ